โซโนโกะเริ่มเล่นดนตรีตามกระแส และชวนเพื่อนๆทำวงดนตรีนักเรียนม.ปลาย เพราะหนังที่ดูเมื่อคืน โซโนโกะก็เลยอยากตั้งวงดนตรีขึ้นมา รันเล่นคีย์บอร์ด เซราเล่นเบส อาซุสะเล่นกีตาร์ สมาชิกก็ครบพอดี เป้าหมายคือ ชนะเลิศงานแข่งดนตรีของเมืองเบกะแค่ฝึกซ้อมสักหน่อยก็เล่นได้แล้วปะโซโนโกะพูดแบบไม่คิดแล้วอาซุสะสั่งหน้าเด็กด้วยใส่ชุดนักเรียนเข้าอยู่นะแถมยังไม่ลืมพูดคำที่ดูไม่มีมารยาทด้วยระหว่างที่โซโนโกะกำลังพูดไปเรื่อยก็มีพวกผู้ชายน่ารังเกียจพูดทักขึ้นมางั้นลองเล่นให้ดูหน่อยสิแล้วก็ยื่นกีตาร์ให้พอเล่นไม่ได้ก็โดนหัวเราะเยาะท้อแท้หมดกำลังใจที่จะไปต่อในตอนนั้นเองอามูโร่ก็โผล่มาเล่นกีตาร์โชว์ไปหนึ่งทำให้พวกนั้นตึ้งไปเลยเด็กพวกนี้ถ้าได้ซ้อมสักหน่อยเล่นประมาณนี้ก็พอทำได้นะแค่หนึ่งประโยคก็ทำให้พวกผู้ชายคิดว่าก็จริงนะแล้วถอยออกไปโซโนโกะก็โดนดุไปอีกดอกว่าพูดให้มันน้อยๆลงหน่อยแต่โซโนโกะก็เปลี่ยนท่าทางในทันทีแล้วพูดอย่างตื่นเต้นว่างั้นเรามาทาวง JK กับบอยแบนด์สุดหล่อกันไหมการเปลี่ยนอารมณ์ให้กลับมาร่าเริงได้อีกครั้งหลังจากซึมๆอยู่เนี่ยโซโนโกะอยู่หัวแถวเลยล่ะ